เอาเฮ้ย
พี่ ทำไมได้แค่นี้อะ
จะไม่ให้แค่นี้ได้ไง ก็อยู่ดีๆอ่ะศพอีนั่นน่ะมันหายไป คนว่าจ้างเขาเลยยังไม่จ่ายจนกว่าจะเจอศพอีนั่น
ศพมันจะหายไปได้ยังไงนอนจมกองเลือดซะขนาดนั้น
ว่าแต่เงินส่วนแบ่งของไอ้จืดอะพี่ พี่แบ่งให้พวกผมด้วยไหม
ของไอ้จืดอะเดี๋ยวกูเก็บไว้เอง กูกะว่ากูจะไปทำบุญให้มันอะ ช่วงนี้ถ้าไม่มีธุระอะไรที่มันจำเป็นอะ พวกมึงอย่าเพิ่งออกไปไหนรู้ไหม รอจนกว่าเรื่องมันเงียบก่อนเข้าใจไหม
ใช่พี่
และไอ้จืดที่นอนตายคาบ้าน ตำรวจมันจะไม่มาตามสืบถึงเราหรือวะ
โอ้ย ไอ้ควาย พี่โอเขาบอกว่าให้มึงกับกูสองคนเก็บตัวอยู่เงียบๆนั่นหมายความว่ามึงกับกูสองคน ต้องเก็บตัวมึงเข้าใจไหมมึงนี่โง่จริงไอ้ควาย
กูไม่ได้โง่กูถามดูกูไม่รู้
มึงใหญ่แต่ตัวไอ้เหี้ยตัวโต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูกูถาม
แต่ตัวหัวบอก
เฮ้ยเฮ้ย
ดูกูไม่รู้
หมองหมามันยาควาย
เฮ้ยเอา
กูถึงได้ถาม
โอ้โหสัตว์จริงไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มาดิถึง
พอได้แล้ว กัดกันอย่างกับหมาเลยพวกมึง แยกย้ายกันแล้ว
แกเรียกฉันมาทำไม
มาแล้วเหรอ นั่งนี่ก่อนก็ได้
มีอะไรก็รีบพูดมาเลย
ใจเย็นๆกินน้ำกินท่ายังอ่ะ คืออะไร
เข้าเรื่องสิ
คือว่า ฉันอยากได้เงินเพิ่มอ่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วย
ถ้าผมไม่ได้เงินเพิ่ม ผมจะเอาเรื่องทั้งหมดไปบอกตำรวจ ว่าคุณน่ะเป็นคนจ้างผมทำ
นี่ แกคิดจะแบล็กเมย์ฉันเหรอ ตอนเนี้ย ฉันไม่มีเงินให้แกหรอกนะ
ถ้าคุณไม่มีเงินให้ผม ผมว่า ใช้อย่างอื่นแทนก็ได้นะครับ
เดี๋ยวฉันหาเงินมาให้แล้วกัน แต่ว่าขอเวลาหน่อย
ได้ แต่อย่าให้เกินพรุ่งนี้นะ ถ้าช้ากว่านี้ ผมรับรองเลยว่าเรื่องทั้งหมดจะต้องถึงหูตำรวจแน่ ไอ้เหี้ย มึงอยากลองดีกูใช่ไหม ได้ นี่มึงยังไม่เข็ดใช่ไหม ได้ เฮ้ย เปิดไม่ออกวะ ถ้ากูบอกความจริงอ่ะ มึงต้องไม่ฆ่ากูนะ ไอ้มอนอ่ะ เป็นคนจ้างให้กูไปฆ่ามึง เพื่อที่จะเอาเงินประกัน กูพูดเรื่องจริง ให้กูสาบานก็ได้ อีมอนอ่ะเป็นคนจ้างให้กูไปฆ่ามึง กูพูดเรื่องจริง ไหนมึงบอกว่าจะไม่ทำอะไรกูไง ไว้ชีวิตกูเถอะ มึงบอกอย่าไม่ทำอะไรกูไง